สวัสดีเจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมา เดินตลาดนัดนะเจ้า ตลาดนัด หลังจากโควิดกับเปิ่นเริ่มทยอยเข้าขายแล้วเจ้า อืม แม่ค้ากำลังวางของนะ โอ้ดูนี่ดูนี่มันแก้ว มันแก้วลาว
ถ่ายรูปนะครับ
รถแต่ใดนะเจ้า
มันเจียวมันเจียวเล่า
สามโลสี่สิบ อันนี้นะเจ้าสามสามโลสี่สิบกะ นี่เจ้าสามโลสี่สิบละ
สามโลสี่สิบครับขายถูกแล้ว
เจ้าน้องเอา
มันมิที่นั่งผมไปซื้อคนจัดโลไหนพอมีสักที่
อ๋อนั่งนี่ก็ดีแล้วเจ้าเดี๋ยวคนเพิ่งผ่านมา น้องเอาสามโล
ไม่กี่กิโลครับ
เนี่ยเจ้าเอาสามโลสี่สิบบาทเนี่ย
เอาสามโลแหละ
ค่ะ
เอารุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับ
อ๋อราคาเดียวกันอี
มีหลายรุ่นครับเรียกเขา มันกำลังเหี่ยวกำลังหวาน
อ๋อ มันแก้วมาจากไหนในเจ้าปอก้า มาจากไหนเจ้า
เอารุ่นใหญ่ก็ครับนี่
เอาปนกันเนาะโอ้เจ้าอีกก็งามเนาะ โอ้นี่งามดิเจ้าเอาเนี่ยขนาดเนี่ย เจ้า
ถึงสามโลเตี้ย สามโลเนาะ
เจ้า
อ๋อ
สามโลสี่สิบบาท ปอกล้าเลือกเอาเลยปอกล้าเลือกน้องเลยน้องมาจางเลือกตะตะกี้นั่นมาตะกี้นางงามแล้วเจ้า มันแก้ว ถ้าจะกรอบดีเนาะ
มันง่ายครับกินง่าย
<laughs>
สามโลสองขีดนะครับ
เจ้าเพื่ออีตน่ะ
สี่สิบบาท
โอ้ย เจ้า สมาร์ทเจ้า ส่งไปเนาะ ขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ได้แล้ว
บอกโลแปดสิบบาทไม่ดูขนาด
เจ้า เจ้าแต่อีกับปอละเจ้า ได้แล้วมันแก้วเหล้า อาจจะกรอบดิ ปิดคลิปแต่อีก่อนนะเจ้าเดี๋ยว ป้าจะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูไปหาซื้อกุ้งเจ้ากุ้งฝอยเนาะ